สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <laughs> ยายษรยายกรเด้อจ้า วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ นี่ ส้มบักหุงเด้อส้มบักหุงพี่น้อง <laughs> มันเป็นจังไดเป็นสีขาวๆพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้ากันหลายมื้อแล้วพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ มีส้มบักหุ่งก็มีอยู่เนี่ยพี่น้อง หอยแมลงภู่ มันก็ขาวอ่องลองแต่พี่น้อง ก็ปรับสีบันไดเลยก็อยาก โอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง มามามาพี่น้องมากินมานี่ ก็อยากบอกว่าเขาตั้งแมงสันเองกันนะ ไปเห็นหน้าให้หนวดกันโดนอย่าว่ากันเด้อ ข้างงานบวชพี่น้อง งานบวชงานขึ้นเฮือน จักอีหยังต่ออีหยัง เด้อบ่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อ <laughs> ขาไก่ <laughs> ร้านกินแล้ว หิวข้าว บ่ได้กินข้าวเว้นนำมื้อนี้ กินจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ พอแล้วเราไปเฮ็ดคลิปกินโชว์เนาะเฮากินแค่ หากินหอดคิดถึงกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็เองตอบเอง <laughs> มันขาวเกินบ่พี่น้อง
ใช่เป็นไข้ด้วย
หลานชายเป็นไข้ด้วยคน
เดี๋ยวน้องรถมาไปนะ ไม่ได้เป็นไข้ด้วย เป็นไข้ ไม่สบายแล้วอะ
บ่เคยเฮ็ดคลิปตอนกลางคืนมันขาวแฮง
ไม่สบายอีกแล้ว
ออกหลอกมันก็ผีหลอกเนาะพี่น้องเนาะ มามามา
ขอยิงตายค่ะ
มันข้าวนี่ข้าวมันสีขาวแห้ง อ่ะแนมมาให้พี่น้องว่าเฮ็ดเป็นข้าว หอย
ตอนนี้ทั้งหมดแล้วยิงตายทั้งหมด
บ่เฮ็ดโดนเด้อพี่น้องเฮ็ดแค่
เย้ เย้
พอหาคลิปฮอดเพื่อนๆ
ยิงตาย ตาย
ฮ้อน
ตายแล้
<laughs>
ว ขนาดน้าจะตายหมดแล้ว
หลานก็เว้าในหัวมุง
ไม่ตาย
<laughs>
ตาย
บางเทื่อก็ดำบางเทื่อก็ขาวเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหมด
กล้องนี่เป็นจั่งใดวะ โทรศัพท์เครื่องนั้นยายษรสลบแหมเป็นแอดแลดเปิดบ่ได้เลย เครื่องที่ถ่ายทำน่ะ เครื่องใหม่เด้นี่ เครื่องใหม่ <laughs> ขาไก่ลิ้นแล้วดองแดงดองแดง ถือว่าเป็นถุงพี่น้องแต่บอกออกเท่ซื่อ หอยแมลงภู่ กินเลยๆนะหัวไป เนี่ย พี่น้องเอาแค่6 นาทีก็พอเนาะพี่น้องเนาะ
เด็กน้อยนี่ไงเด็กน้อย
เนาะ กราบขอบพระคุณงามๆหรือว่าจังใดพี่น้องหรือสัก8
ตอนเด็ก
นาที
ก็ยังไม่ได้ตอนเด็กๆ
ที่เข้ามาติดตามยายษรยายกรด้วยจ้า6 นาทีก็พอเนาะ ย่านพี่น้องเมื่อยเบื่อเบื่อเบื่อ มันเป็นแบบขาวดำโพด เนาะพี่น้องเนาะ ฮักสุขุสุขคนสมองสบอนเด้อจ้า
มันทำน้ำได้ดิ
กราบคุณงามๆเด้อจ้าแค่นี้ล่ะบ๊ายบายรักและคิดถึงทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ
นะ